สวัสดีครับผมวันนี้อู๋ Awesome TV มาในเกม Home Sweet Home อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราจะมาทำ Easter egg ลิฟต์แดงกันนะครับผมโดยอันนี้ได้จากคอมเมนต์ต่างๆจากในทาง Facebook แล้วก็ YouTube ค่อนข้างเยอะนะครับแล้ววันนี้ผมจะมาทำเป็นสเต็ปให้เพื่อนๆได้เล่นกันแล้วก็สามารถไปดูแล้วก็สามารถลองทำกันได้นะครับอันนี้เราจะต้องเล่นในฉากที่เราเจอเจนในตรงบริเวณนี้นะครับที่เราจะต้องไปสู้กับเบลในฉากสุดท้ายนั่นเองนะครับซึ่งเราจะต้อง ไปตามหาเป็นเทียน3อันนะครับที่ต้องดับออกไปนั่นเองนะครับเบื้องต้นเนี่ยจะต้องไปเปิดประตูห้องน้ำในชั้น2ก่อนนะครับโดยการเคาะประตูตรงกลางนะครับแล้วก็ดู cutscene ให้จบนะครับอย่างที่ผมทำเลยนะครับผมสามารถไปรับชมกันก่อนได้เลยครับ ครับผมหลังจากที่เราได้ดูไปเรียบร้อยนะครับเราก็จะเข้ามาในหยิบกุญแจนะครับเป็นกุญแจที่จะไปเปิดห้องกุมารนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราเลือกที่จะขึ้นไปว้าไปที่ห้องหอศิลป์นะครับผมที่มีรูปผีเยอะๆครับแล้วเราก็ทำการดับเทียนในจุดนี้เป็นจุดที่1นะครับผมเป็นจุดแรกนะครับไม่สามารถข้ามขั้นตอนได้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ดับเทียนชั้นหอศิลป์เรียบร้อยครับให้เราไปที่ห้องตึกวิศวะครับแล้วก็ไปดับเทียนที่ตึกวิศวะครับ หลังจากที่เราได้ดับเทียนในตึกวิศวะเรียบร้อยนะครับก็จะเหลืออีกหนึ่งชั้นก็คือเป็นชั้น ตึกชั้นที่3นะครับที่เราต้องขึ้นลิฟต์ไปนะครับในบริเวณนี้นะครับเราจะต้อง ไป ทางเนี่ยครับเราจะต้องขึ้นลิฟต์ไป ชั้น2ไปชั้น3นะครับเพื่อที่จะไป เปิดไปดับเทียนแล้วก็วิทยุจะเปิดขึ้นมานะครับ เป็นเรื่องราวของเชนนะครับที่มีการฆ่าตัวตายในมหาลัยนะครับแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยก็เราจะต้องยืนฟังให้จบนะครับเป็นยืนฟังเสียงของการประกาศให้จบก่อนนะครับและหลังจากนั้นก็
ตา ขณะนี้มหาวิทยาลัยของเราได้มีข่าวลือเกี่ยวกับนักศึกษาชั้นปีการศึกษาที่
จะสามารถเข้าไปดับเทียนได้นั่นเองนะครับ
4 ฆ่าตัวตายที่ตึกวิศวะ ซึ่งไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด ขอให้นักศึกษาทุกท่าน อย่าแตกตื่นและอย่าหลงเชื่อข่าวลือนี้ รวมไปถึงไม่พูดต่อ ไม่กระจายข่าวลือนี้ให้แพร่ออกไปในวงกว้าง ซึ่งจะทำให้มหาวิทยาลัยของเรานั้นเสียชื่อเสียง ขอขอบคุณนักศึกษาทุกคนที่ให้ความร่วมมือ ขอบคุณครับ
โอเคครับหลังจากที่เราดับเทียนเรียบร้อยนะครับเราก็จะเห็นเชนตกลงมาแต่ผมจะขอไปเร็วนะครับ โอเคครับเราไปเลยนะครับ หลังจากนี้นะครับคนส่วนใหญ่นะฮะจะลงไปชั้น2ทันทีนะครับเมื่อดับเทียนครบนะครับแต่ว่าเอาจริงๆก็คือว่าเราสามารถกดไปที่ชั้น4นะครับแล้วก็มันจะมี Easter egg อันนี้นะครับก็คือไฟจะกระพริบเป็นสีแดงทั้งลิฟต์เลยนะครับผม และจะกลายเป็นชั้นปริศนาอีกชั้นหนึ่งนะครับอย่างที่ผมได้ดูไปนะครับ ครับผมเปิดมาจะเป็นทางมืดๆนะครับแดงๆและเราสามารถเดินตรงเข้าไปได้นะครับซึ่งการเดินตรงเข้าไปเนี่ยมันจะเจอเป็นห้องนะครับผม จะขออนุญาตดูรอบๆก่อนนะครับ เป็นเหมือนกับทางดาดฟ้าของมหาลัยนะครับอันนี้ถ้าเราจำได้นะครับมันจะเป็นฉากแรกที่เราตื่นขึ้นมานะครับเราจะตื่นมาเจอห้องนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งหมายความว่าเป็นห้องของเชนหรือเปล่านะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นห้องของเบลที่ทำคุณไสยนั่นเองนะครับอันนี้ผมจะลองฝากทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับว่าเป็นจริงหรือเปล่านะครับอันนี้เราจะมาสำรวจบ้านในห้องของตรงนี้นะครับว่ามีบางสิ่งบางอย่างตรงไหนหรือเปล่านะครับ ก็จะมีรูปเบลกับเชนนะครับที่คู่กันนะครับแต่ว่าผมลืมไปบางอย่างครับก็ในห้องน้ำเนี้ยผมว่ามันน่าจะเปิดได้นะครับแล้วก็อาจจะมีผีหรือมีบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเลยครับ ครับผมเราเข้ามานะครับเราจะเจอรูปนะครับ จะมีรูปของเชอรี่กับเชนอยู่ด้วยกันนะครับแสดงว่าอันนี้เป็นสมัยก่อนนะครับก็คือจะเป็นห้องสีแดงนะจะเป็นห้องที่จะต้องเอาไว้ล้างรูปนั่นเองนะครับนี่ครับมีอุปกรณ์ล้างรูปสมัยก่อนด้วยนั่นเองนะครับผมก็คือเป็นการล้างรูปแบบฟิล์มนั่นเองนะครับก็จะทำให้เราได้รูปต่างๆมากมายนะครับก็จะเห็นเป็นรูปเชนนะครับอันนี้ก็สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นห้องของเบลนะครับที่โผล่ขึ้นมานั่นเองนะครับ ตรงที่ล้างรูปจะมีรูปเชนกับรูปของเชอรี่นะครับที่ข้างกันนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่ล้างรูปได้นั่นเองนะครับ อย่างที่ได้เห็นไปนะครับ หลังจากที่เราออกมานะครับผมจะขออนุญาตสำรวจบางสิ่งบางอย่างที่จะออกมานะครับผมจะลองเดินไปรอบๆนะครับ เหมือนจะมีบางสิ่งบางอย่างตกลงมานะครับ ผมออกไปดูมีอะไรไหมครับ ไม่มีนะครับ อันนี้ผมเดินรอบๆดูนะครับ เผื่อจะมีบางสิ่งบางอย่างโผล่ออกมานะครับ ผมก็อยากจะลองดูให้มันครบๆนะครับ ว่ามันเป็นอะไรนะครับ อันนี้มันเหมือนกับเป็นดาดฟ้าของโรงเรียนนะครับ แต่ว่ามหาลัยนะครับ ที่โผล่ออกมานะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าลิฟต์เนี่ย มันทะลุออกมาเลยครับ มันเหมือนกับเป็นอีกมิติหนึ่งเลยครับ ซึ่งก็ถ้าเราเข้าลิฟต์เนี่ยอาจจะว่าลิฟต์อาจจะปิดแล้วก็ให้เรากลับไปดำเนินเกมเริ่มใหม่นั่นเองนะครับผม อันนี้พอเราเห็นเข้ามาก็จะเป็นห้องแดงๆนะครับ ซึ่งบางคนก็ เข้ามาแล้วนะครับ หรือว่าบางคนอาจจะไม่เคยเข้ามานะครับ อันนี้อาจจะเป็น Easter egg อันที่น่าจะหายากที่สุดเลยนะครับ ยังไงฝากทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับ ว่าผมผิดพลาดตรงไหนหรือว่าชอบ หรือว่าสามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังของเราได้นะครับมี Easter egg ต่างๆ มากมายเต็มไปหมดเลยในเกม X Home Sweet Home นะครับ ยังไงฝากกดติดตามทาง Facebook YouTube แล้วก็ Twitch อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมสวัสดีครับ